จำหน่ายแสตมป์ที่ระลึกในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยจำหน่ายหมดภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดพิมพ์เพิ่มเติมให้ประชาชนมีไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ติดตามกับรายงานของคุณสุภชาติสุภเมธีค่ะ
นี่คือตราไปรษณียากรชุดแรกแห่งรัชกาลที่ 10 เป็นสแตมป์ที่ระลึกวันเฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทันทีที่มีการเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา 8:30 น.สแตมป์ 500 ชุดที่นำมาจำหน่ายณที่ทำการไปรษณีย์กลางบางรัก จำหน่ายหมดภายในระยะเวลา 30 นาที เช่นเดียวกับไปรษณีย์สาขาอื่นๆทั่วกรุงเทพมหานคร สแตมป์ที่ระลึกวันเฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตบนสแตมป์ดีๆนะครับ จะเห็นว่าผู้ออกแบบนั้นได้มีการใช้เทคนิคในการเติมสีลงไปบนฉลองพระองค์ครับทำให้ลวดลายบนสแตมป์นั้นมีความงดงามสมจริงและสมพระเกียรติครับ ผู้ออกแบบเล่าถึงความพิเศษเป็นพระฉายาลักษณ์พระราชทานในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประกอบอักษรพระปรมาภิไธยวปรพร้อมข้อความบรรยายบนพื้นสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ ใช้เทคนิคปั๊มฟอยล์ทองคำตรงคำบรรยายชื่อชุดชนิดราคา ใช้เวลาออกแบบ1 เดือนเป็นหนึ่งในสแตมป์เกือบ100 ชุดตลอดระยะเวลาการทำงาน 30 ปี นับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดอีกครั้งของชีวิต
ส่วนที่เป็นฉลองพระองค์ เรามีการเพิ่มความ เป็นมลังความอลังการของฉลองพระองค์ซึ่งมีความสง่างามมากนะทำให้มีความสดใสโดดเด่นนะฮะ แล้วมีการแต่งสีเพื่อให้ ฉลองพระองค์นี้มีความสดใส สง่างาม
ประชาชนที่มาต่อแถวซื้อสแตมป์บอกว่าเดินทางจากบ้านตั้งแต่ 6 โมงเช้าและสามารถซื้อได้เป็นคิวแรกๆนอกจากจะซื้อเพื่อเก็บสะสมยังนำสแตมป์ติดซองประทับตาส่งไปรษณีย์ส่งให้ตนเองและเพื่อนทั้งในและต่างประเทศให้ได้ชื่นชมความงดงามของสแตมป์ดวงแรกของแผ่นดินรัชกาลที่ 10
ก็คือเหมือนให้แสตมป์ได้มีชีวิตเดินทางจริง ตั้งแต่วันแรกจำหน่าย อันนี้ในอนาคตก็จะมีค่าค่ะ
นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแสดงสแตมป์ทุกชุดที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์พร้อมสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์ชุดแรกของแต่ละรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 9 ภายใต้ชื่อดวงแรกแห่งแผ่นดิน 6 รัชสมัยในดวงตรา บนสแตมป์ดวงเล็กๆเต็มไปด้วยเรื่องราวที่บอกเล่าให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์สภาพแวดล้อมของสังคมไทยและภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ สุภชาติ สุภเมธีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน